ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยฉันนั่งอยู่กับพี่อีเกิลวันน้ำพึ่งเงินแสนนะคะอยากให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนเลยว่าเราชื่ออะไรมาจากไหนเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกอดุลแสงขาวครับ ก็เป็นข้าราชการนะครับข้าราชการบำนาญจากจังหวัดขอนแก่นครับ
อ๋อเป็น ตำรวจเอ้ยไม่ใช่ตำรวจทหาร
ทหารครับทหารครับครับ
ทหารบก ปืนใหญ่ด้วย
ครับทหารกองพันทหารปืนใหญ่ครับปืนใหญ่ครับ
นะคะยังไงอะไรไงทำให้เราได้มาเป็นทหารพี่อดุล
โอ้ก็ ในความฝันเนาะพ่อแม่ก็อยากจะให้รับราชการนะครับก็ ไปสอบบรรจุนะครับ แข่งขันกับคนประมาณ สี่หมื่น นะครับ ก่อนที่จะเข้ามารับราชการทหารครับ
ตอนปีไหนคะ
ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ จบจากมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับออยู่ อำเภอใกล้บ้านครับอำเภอเชียงยืน โรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมครับที่ผมจบนะครับก็ ไปสอบนะครับก็ มัน สอบได้ครับสอบได้
แข่งขันกับคนสี่หมื่นคน
ครับประมาณ สี่หมื่นคนช่วงนั้นก็เยอะพอสมควรครับเพราะว่า
โอ้โห ใช่
เป็นอาชีพที่คน ต้องการนะครับ
โอ้สมัยนั้นพ่อแม่สอนให้เราเรียนหนังสือแล้วก็รับราชการมันเป็นยุคยุคของเขาเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่เพราะว่า แต่ก็มันก็ทำมาก็โอเคนะครับรับราชการไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า มันก็ไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเรานะครับบางคนนะครับ
อืม ก็ทำมากี่ปีคะรับราชการทหารมา
ก็ประมาณสามสิบสองปีครับก็ตัดสินใจลาออกครับ
โอ้
ลาออกแบบ ไม่ไม่ได้ปรึกษาทางครอบครัวเลยนะครับ เพราะว่าคิดว่า สิ่งที่ทำนะ มันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเรานะครับก็ ก็ลาออกมาช่วงปี หกสิบครับ
หกศูนย์ก็ไม่ไม่นาน
ไม่นานครับก็
อ่า
มาทำงานเกี่ยวกับ รับเหมาก่อสร้างครับ
อือฮึ
ก็เป็นทหารแล้วก็ ในหน่วยในหน่วยเขาก็จะให้เป็นผมเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซม
อ๋อเป็นงานของเราที่ถนัดอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับผมก็มีทีมงานลูกน้องครับก็เลยไปรับเหมาก่อสร้างนะครับก็
อ่า
ก็คิดว่าชีวิตมันจะดีขึ้นมันก็
อืม
ยิ่งทำไปยิ่งสะสมหนี้ได้เยอะ
คือลาออกมากะว่าจะไม่มีหนี้แล้ว
ใช่ครับว่าจะมา
เออแต่ว่าเป็นเจ้าของกิจการมันต้องลงทุนเนาะลงทุน
ทำงาน ใช่ครับใช่ลงทุนต่อเนื่องครับ
อืม
ถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่ว่า ได้มามันก็ต้องลงทุนต่อเนื่องอีกนะครับนะครับสิ้นปีนะครับ
อืม
ภาษีนะครับภาษีสังคมภาษีรายได้ที่ผมทำรายได้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย ผมเปิดเป็นห้างหุ้นส่วนเลยนะครับไม่ใช่ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงถาวรไปแล้วครับ พอดีก็ มีน้องครับเขาเขา
มาชวนมีคนชวนอ่า
ใช่มาชวน ผมไปรับเหมา ต่อเติมฟาร์มหมูนะครับฟาร์มหมูอยู่ที่ขอนแก่นครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าพี่หนูไปเจอโอกาสดีๆหนูไปเจอช่องทางที่สามารถจะทำให้พี่มีรายได้ ผมก็ไม่เชื่อเขาหรอกครับเพราะว่าผมทำมันดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับงานที่ผมทำมันโอเคอยู่แล้วครับ เขาบอกว่า พอดีหนูไปเจอช่องทางที่มันจะทำให้พี่ปลดหนี้ได้
ค่ะ
เขาถามผมนะครับวันแรกว่าพี่มีหนี้ไหม
เออ
พี่ลาออกมาพี่มีหนี้ไหมมีครับมี
เออ
เพราะว่า หนี้ที่สะสมไว้ก็ประมาณสองล้านกว่าบาทครับ
โอ้โหก็ก็ก็เยอะอยู่นะ
ไม่เยอะครับ กำลังน่ารักพอดีครับ
<laughs> สองล้านกว่าบาทกำลังอืมนะ
ใช่ครับกำลังน่ารักครับ
เออกำลังน่ารักกำลังไม่แบบไม่หายใจฝืดนะ
เขาก็เอาอามันฟ้าเนี่ยครับของบริษัทเราเนี่ยครับอามันฟ้า
อืม ค่ะ
อ่าเขามาให้เขาบอกว่าพี่ พี่เป็นหอบเป็นหืดนะครับ
อืม
ก็ก็ก็ลองดูใช้ได้นะครับ
อืม
เขาบอกว่าคนนั้นกินคนนี้กินก็หายเขายกตัวอย่างท่านพ่อกำนันนะครับกำนันคมสันนะครับเขาบอกว่า
อืม เป็นภูมิแพ้เหมือนกันเลย
ใช่ใช่ครับเขาก็เลยบอกว่า พ่อกำนันกินแล้วหายนะพี่ พี่ลองทานดู ผมก็บอกเขาไปว่า ถ้ามันรักษาได้นะครับ
อืม
เขาไม่น่าจะตั้งโรงพยาบาลมา
เออ
สุดยอดไหมครับคำที่พูด
อ๋อมันมี มีคนพูดแบบนี้จริงๆ
ใช่ครับใช่ผมก็บอกงั้นครับ
ว่า ถ้าอาหารเสริมดีขนาดนี้จะมีโรงพยาบาลไหมทำไมอ่ะอ่าก็จะมีคนพูดแบบนี้
ใช่ครับครับใช่ครับนั่นแหละผมก็เลย ไม่กินครับ <laughs> ผม
เขาให้เขาให้ฟรีๆก็ไม่กิน
ครับเอาให้ฟรีๆเขาก็ไปขอคืนทีนี้เขาบอกว่าอ่าพี่พี่พี่กินดูยัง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 
เออ อ่าฮะ
ถ้างั้นหนูเอาเอาไปคืนหนูจะเอาไปให้คนอื่น
เออเสียดายเวลาเนาะเสียดายเออ
ครับผมก็เลยเสียดาย ผมก็เลยลองกินดูครับเออมันตอบโจทย์จริงๆครับ
เม็ดเดียวอะนะ
ไม่ใช่เป็นแผงครับเป็นแผงครับ
เป็นแผงอ๋อฮะ
พอแผงหนึ่งเสร็จปุ๊บผมก็เอออ่ามันดีแสดงว่าบริษัทนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
ผมไม่รู้แล้วครับว่าเป็นบริษัท บี ยู จี หรือบริษัทอ่า เขาเอาอาหารเสริมมาให้เขาก็ไม่ได้พูดว่า จะเป็นบริษัทนั้นบริษัทนี้เขาบอกว่าพี่ มีหนี้ไปดูกับหนูไหมเขาก็บอกแค่นั้น
อ่า
เอา ก็ปฏิเสธเขาโน่นนี่นั่นพี่กำลังทำงานรับเหมาอยู่วันนี้ไม่ว่างครับ
เออข้ออ้าง ข้ออ้างข้ออ้าง
ใช่เขาอ้างเยอะครับ ตอนเย็นเลิกงานมาก็นั่งกงกับทีมงานนะครับเหล้าขาวครับ
<laughs> ทีมงานเล่าข่าวนะ
ไม่ธรรมดาครับ ครับ ก็กินกับเขานะครับไม่กินก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเป็น
เป็นหัวหน้าเขาเนาะอ่า
หัวหน้าเขา หัวหน้าขอสักน้อยหน่อยน้อยทิ้งน้อยทิ้งอย่างเงี้ยก็ให้เขาไป
อืม
กินไปกินมาก็ติดลมเมาทุกวัน
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปกับเขาเขาก็มาชวนแล้วชวนเล่านะครับ
โชคดีที่ได้มาเจอธุรกิจอยู่นะคะ
ใช่โชคดีครับถือว่าโชคดี
เนาะ อืม
ผมก็เป็นคนที่มีต้นทุนเชื่อเชื่อคนง่ายแต่ว่า ถ้าถ้าตัดสินใจว่าจะทำอะไรสักอย่างผมจะเอาจริงครับเอาจริงครับ
อ่า ก็มองหาโอกาสที่จะปลดหนี้อยู่นั่นแหละนะเราก็ทำมามาหลายอย่าง
ใช่มองหาครับอืม ครับก็ตัดสินใจมาดูกับเขาในวันนั้นที่โรงแรมกรีนโฮเทลจังหวัดขอนแก่นครับ
อืม
ก็ไปเจอท่าน เอ็ม ดี นะครับท่านอำนาจวรรษานะครับวันนั้น
โอ้ เอ็มดีที่รูปหล่อๆนั่นเหรอคะ
ใช่รูปหล่อๆนะครับเป็นงานบอสงานบอสครับเป็นงานบอสเป็นตอนกลางวันครับ
อ่าฮะ
ผมก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยหรอกก็ผ้าขาวม้าคาดเอวไปตามธรรมดาของ ข้าราชการบำนาญครับคนใหม่
คนใหม่คนใหม่เออธรรมเออธรรมดาคนใหม่
พอไปเห็นเขาแต่งตัวที่หล่อๆให้สวยผมก็ดึงผ้าขาวม้าออกนะครับวันนั้น
อายคนได้บัดนี้เออ
อายเขา ผมดึงผ้าขาวม้าออกครับไปนั่งดูแผนการตลาดนะครับ
อ่าฮะ
วันนั้นน่าจะเป็นท่านณัฐศักดิ์ นะครับเขียนแผนมานะครับ
อืม
ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเป็นเป็นเป็นแผนที่ทำให้ใครสักคนพลิกชีวิตได้แต่ผมตัดสินใจครับวันนั้น
เก็ตเก็ตเลยได้ยินแผนอืม
ครับรู้เลยว่าเออเงินอะไรออกอังคารศุกร์ มันมีอะไรออกอังคารศุกร์อ้าว เราทำมาก็ทำมาเยอะนะครับมันก็ไม่ได้ออก
มันไม่ไม่เคยออกอังคารศุกร์
มันไม่เคยออกอังคารศุกร์ครับพอไปเจอแผนนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากครับเงินมีอยู่แล้วครับเงิน
อ๋อ
มีอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องลงทุนอ่ะผมเข้าใจว่า
ค่ะ
งานทุกอย่างต้องลงทุนครับ
ค่ะ
การลงทุนนี่ผมไม่ผมไม่สนใจนะครับว่า
ไม่ได้ซีเรียสเลยไม่ได้คิดมากเลยอืม
ไม่ได้ซีเรียสเลยว่าลงทุนเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่ผมไม่สนครับผมบอกว่า ถ้าทำได้แบบนี้จะมีอังคารศุกร์อังคารศุกร์นี่ ผมพลิกชีวิตได้แน่นอนนี่ผมหมดแน่นอนครับ
โอ้โหคิดคิดแบบคิดคือเราคิดไกลมาก
ครับ ไม่ไม่คิดเยอะครับไม่คิดเยอะ
อ๋อ
ตัดสินใจเลยครับ
ใช่เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่หาเงินเข้าครอบครัว
ครับครับ
เป็นเขาเรียกเป็นผู้นำอ่ะเนาะเป็นผู้นำครอบครัว
ครับครับ ผมไม่สนผมไม่สนว่าใครจะคิดยังไงพูดยังไงนะครับแม้กระทั่งคนข้างกายผมนะครับ
เออเออ
ทุกทุกวันนี้เขายังไม่เชื่อนะครับว่า มันเป็นไปแล้วนะครับมันเป็นไปได้
คือ คนคนที่บ้าน
ครับคนที่บ้านแต่ว่าเขาก็ไม่ห้าม
อ่า ไม่ห้ามแต่ไม่ได้ช่วยนะ
แต่ไม่ช่วย
แต่ถ้าได้เงินมาเอามาให้หน่อย
ครับเขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่านี่ใครนี่มันใคร
อ้าว
ใครใครเป็นหนี้ก็หาใช้เอง
อ้าวมันก็ต้องเป็นแบบนั้นมันต้องเป็นแบบนั้นเออ
ครับใช่ครับ นี่แหละนี่ก็เป็นหนี้ของผมผมก็เลยตัดสินใจครับลุยครับ
อืม แล้วก็ได้เงินแสนที่เป็นแบบอีเกิลวันด้วย
ใช่เป็นอีกันวันครับ
ทำยังไงถึงได้เงินแสนคะเนี่ย
โอ้กว่าจะได้มันก็สุดยอดนะครับก็
เห็นบอกว่าชวนคนไม่ได้อะอะไรยังไงเออ
ใช่เออนั่นแหละ ผมเข้ามาเป็นเกือบหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับไม่มีใครตามมาสักคนเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เปลี่ยนครับเราไม่เปลี่ยนตัวเอง
อืม
ผมก็ทำแบบทหารเนาะก็ไปก็แบบไปฉุดกระชากลากถูเข้ามาเอออยากรวยไหมอยากได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้
เออไป อืมไปแบบไม่มี
ครับ ใช่ไม่มีต้นทุนนะครับ
เออ
ทีนี้พอดี ท่านโค้ชนะครับก็เอาหนังสือให้อ่านนะครับ
อืม
เขาบอกว่าพี่รุนชวนใครไม่ได้เลย
อ่า
ทำยังไงล่ะ ท่านโค้ชก็เอาหนังสือมาให้อ่านนะครับอ่าน
งงไหมงงไหม
งงครับเอ้า
ผม
แล้วธุรกิจอะไรทำไมต้องไปต้องเอาหนังสือมาอ่านด้วยนะครับ
ผมอยากได้เงินเด้อเอาไรเออ
ผมอยากได้เงินครับใช่ผมจะเอาเงินนะครับ
เออ
คือชวนคนมาจะมาลงโครงสร้างมาเข้าโครงสร้าง
ชวนไม่ได้สักที
ไม่ได้ครับเขาก็บอกว่านู่นนี่นั่นเหมือนกับผมนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ท่านผอไก่ก็เลยบอกว่าพี่ พี่ต้องอ่านหนังสือเยอะ
อืมถึงจะได้เงินแสนนะ
ใช่ผมก็ยังงงเอ๊ะอ่านหนังสือ
อ๋อ เกี่ยวอะไรกัน
อ่านทำไม
ผมอยากได้เงินอับละให้ไม่ไม่ได้อยากหนังสือเออ
ใช่ พออ่านไปอ่านมาเข้าใจผู้คนครับหนังสือที่ผมอ่านมานั้นเป็นเป็น ชีวิตต้องกล้าเปลี่ยนหรือพลังเนรมิตประมาณนี้แหละครับที่ผมอ่านนะครับ
อ๋อ
ผมอ่านดูเออ แสดงว่า เราเราสื่อสารกับผู้คนยังไม่เข้าใจพอนะครับไม่เข้าใจผู้คน
อืม ไม่เข้าใจผู้คนไม่เข้าใจตัวเองด้วย
ใช่ครับ ไม่เข้าใจตัวเองด้วย
<laughs> นะจริงๆเออ
ไม่รักผู้คนด้วยครับธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่รักผู้คน
ใช่ค่ะ
ครับนั่นแหละ ผมก็เลยตัดสินใจโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ไปชวนญาติมานะครับก็ เอามาคนเดียวครับ
พออ่านหนังสือปุ๊บได้คนเลยได้ทีมนี้มาเลยอืม
ใช่ใช่ ใช่ได้ทีมนี้มาเลยก็ ก็ห้าหกคนครับญาติทั้งนั้นเลยครับมี
ค่ะ
ตระกูลพี่น้องทั้งนั้นเลยครับ
อืม
มา มาครั้งเดียวเลยวันเดือนตุลาหกสามครับ
ว่ากว่าจะได้มาไปอะไรนะไปสีข้าวช่วยเขาด้วย
โอ้ใช่ครับไปตากข้าวครับเขา เขาเป็นเป็นหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ
เออ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเกี่ยวข้าวก่อนแล้วก็ตากข้าว
เออ
กว่าจะเอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จนะครับ
โอ้โห
ไปนั่งรออยู่เป็นอาทิตย์ครับไปตากข้าวด้วยไปกินส้มตำไป
ค่ะ โอ้โห
ทุกอย่างครับไปช่วยคือ
ไปช่วย
เป็นกำลังใจด้วยเป็นคือ
อืม
เขาก็เขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่เขาอ้างนะเขาก็มีงานจริงๆครับ
เมื่อ อืมแต่ ใช่ค่ะ เหมือนได้ใจเขาเนาะ
ใช่ครับใช่
เหมือนเราไปอยู่กับเขาแล้วก็ได้ใจเขาเหมือนแบบเอ้ยถ้าได้ใจนะขายนาขายบ้านให้เลยคนเราเป็นแบบนั้น
ครับ ครับ
นะก็ได้ทีมนี้มาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ หกคนครับสามสต็อกจบนิวหมดเลยครับ
โอ้โห
ครับขึ้นเป็นอีเกิลวันในปีสิ้นปีพอดีครับเป็นเดือนสุดท้ายพอดี
ใน อ๋อเดือนสุดท้ายธันวาโอ้เป็น
หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับ
เหรอคะ
ครับนั่นแหละ
โอ้โหสุดยอดจริง
ทีนี้ก็มันก็เป็นปีสุดท้ายวันเดือนสุดท้ายพอดีนะครับมันก็
ๆใช่ค่ะ
ก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยนะครับก็ท่านโค้ชก็ มีวิธีเข้าเรียนรู้กับระบบนะครับมีทีมพาทำมีโค้ชมี
อืม
upline นะครับมี ผมไม่ผมไม่เห็นบริษัทไหนที่มันจะ มีทีมช่วยทำเยอะขนาดนี้ครับนะ
ช่วยอืม แล้วก็เจ้าของบริษัทนี่เป็นไงบ้างคะ
โอ้สุดยอดมากครับ
จับต้องได้
ใช่ครับท่านมีวิสัยทัศน์ที่สุดยอดมากนะครับถ้า
ค่ะ
ถ้าคนที่ยังไม่
ไม่เจอโอกาส
ยังไม่เจอโอกาสแบบนี้นะครับถ้าถ้ายังไม่เจอกับท่านพระเจ้าภาษาท่านประธานบริษัทเรานี่สุดยอดมากครับท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับมองให้แผนการตลาดของบริษัทเรานี่
อ่า
เยี่ยมมากครับ
ค่ะ คือทำทำให้เราสามารถปลดหนี้ได้เลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะแล้วก็เขาเรียกว่าเป้าหมายปีนี้
เป้าหมายนะครับ ผมจะ ตาม จะพาคนที่ตามผมมานะครับทีมงานนะครับคนใต้องค์กรผมนะครับที่ตามผมมานะ
อืม ค่ะ
ที่เอาจริงนะครับผมจะให้แตะรายได้ห้าหมื่นบาททุกรหัสครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าวันนี้ก็มีกำลังใจเล็กๆจากใครนะจาก หลานชายใช่ไหมเออหน้านี่หน้าเหมือนกันเลยนะเนี่ย
เออใช่ครับใช่นะครับนี่แหละเป็นเป็นแรงบันดาลใจครับนี่แหละ
เออผมแต่ว่าผมดกกว่าคุณตานะ <laughs> หัวเราะก่อน
<laughs> ใช่ครับคนนี้แหละครับสุดยอดมากเป็นแรงบันดาลใจครับ
อ่าน่ารักมาก ใช่เพราะว่าบอกว่าได้มีลูกสาวสองคนแต่ได้หลานชายมาทุกคนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
เขาเป็นเขาเป็นแรงผลักดันนะครับ
ใช่ไหมคะ
ก่อนที่ออกจากบ้านนะครับเเขาจะบอกว่าคุณตาไปไหนคุณตาไปไหนกำลังพูดนะครับ
ค่ะ เออน่ารักเออ
ตาไปหาตังหาตังไหนเขาจะพูดเป็นอย่างนี้นะครับอืม
ค่ะ
บี ยู จี เขาก็อะไรเขาไม่รู้หรอก บี ยู จี แต่ว่าเขาก็บอกว่า ก่อนจะออกไปก็บอกให้ไปกันหน่อยเขาก็มาให้ไป
เออไฮไฟ
ให้กำลังใจครับนั่นแหละ
โอ้น่ารักน่ารักนี่แหละคือผู้รับมรดก
ก็ ใช่ครับ อนาคตข้างหน้าของเขาแน่นอนครับ
มันเป็นไปได้นะคะเพราะเราอะอยู่ไม่ถึงร้อยปีกันสักคนหรอกหนูเชื่อแบบนั้นนะแต่สิ่งที่เราทำในวันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ ครับถูกต้องครับถูกต้องครับอืม
มันจะส่งต่อถึงลูกถึงหลานเราได้
ครับครับ
เพราะที่นี่ตอนเซ็นใบสมัครนะเขาบอกว่ามอบมรดกให้ใครใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ตอนตอนนี้ผมมอบให้เป็นแม่ชื่อแม่เขา
ค่ะ
ครับแต่
อ๋อชื่อของลูกสาว
ชื่อของลูกสาวคนเล็ก
โอ้ยนะน่ารักมากคิดดูว่าถ้าเราทำเดือนละแสนนะปีละล้านนะ
ครับ ครับมาทีละล้านครับ
ถ้าเดือนละสองแสนก็ปีละสองล้านนะท่านนะ
ครับผม
ลูกหลานนี่สบายไปชั่วโคตรเลยนะใช่ไหมคะ
สบายครับนั่นนะครับมันเป็นโอนมรดกให้ลูกได้ครับ
เออนี่ดีมากๆเลย
ถ้า ถ้าใครยังยังสงสัยลังเลนะครับ
อืม
ก็
โทรมาเบอร์นี้
เลิกเลยครับเลิกคิดเลยครับเพราะว่า
<laughs> โทรมาเบอร์พี่
<laughs> ผมคิดผมคิดให้ให้แล้วครับเพราะว่าผมนี่เป็นคนที่
ค่ะ
ไม่ยอมใครอยู่ง่ายๆอยู่แล้วครับ
อืมถ้าไม่ดีจริงไม่ทำแน่นอนอืม
ใช่ไม่ทำแน่นอนครับ แต่เป็นความโชคดีของผมอีกนะครับ บริษัทเราเขาบอกว่า ให้เชื่อคนที่ชวนมาให้เชื่อ
ค่ะ
upline
อืม
ให้เชื่อโค้ชนะครับพอดีผมเป็นทหารเนาะ
โอ้
ผมเรียนฝึกอบรมมานะครับเขาบอกซ้ายหันผมก็หันครับเขาบอกขวาหันผมก็หันนะครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
มันก็เลยง่าย
มันก็เลยสำเร็จง่าย
ใช่มันก็เลยง่ายกับธุรกิจแนวนี้ครับมันง่ายครับ
อื ม โอ้ดีนะบางคนคิดเยอะอะไม่ฟังใครเลยอะ
นั่นแหละ ครับ
คอยเก่งอย่างเดียวเลยแบบประมาณนี้
<laughs> ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้
ผลลัพธ์ที่ได้ก็
ก็ได้รถมา
ใช่รถมาก็ไม่ไม่ใช่รถป้ายแดงหรอกครับแต่ก็เป็นรถ
ขับด้วย ค่ะ
ที่ได้จาก บี ยู จี ครับอ่าก็ได้
อ่า
บี ยู จี ก็ ก็เรียนเชิญนะครับ
เพื่อนๆทุกคนอ่าทุกอาชีพเลย
เพื่อนๆนะครับ หรือ ญาติๆนะครับที่กำลังมองหาโอกาสนะครับมองหาช่องทาง ที่อยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับจากงานประจำหรือ งานที่ทำอยู่ หรือคนที่ไม่มีงานนะครับอยากมีเงินมีเงินเยอะๆนะครับ เป็นบริษัทที่จ่ายเยอะจ่ายบ่อยครับแล้วก็จ่ายทุกวันอังคารศุกร์อังคารศุกร์ครับ เขาไม่ได้ถามว่าคุณจบชั้นไหนนะครับเขาไม่ถามว่าคุณมีความรู้อะไรอายุเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญมาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็มารวยด้วยกันครับเขาเรียกว่ามารวยครับ
ใช่ ค่ะ
มาทำเอารวยเลยครับ
อ๋ออย่ามาทำเล่นๆนะอ๋อ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่มาทำเอาเล่นครับมาทำเอารวยครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่อยากรวยก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับ
โอเคค่ะ
ทุกอาชีพทุกสายงานนะครับ
โอ้โอเคค่ะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะยุคนี้ก็ต้องอาศัย
ครับ
บี ยู จี แล้วก็ BRP นี่แหละในการหาเงินอีกหนึ่งช่องทางนะเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องมีหน้าร้าน
ครับ
นะคะใช้
ลงทุนครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวตลอดชีวิตด้วยที่เหลือเราก็มาเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาผลกำไรในสิ่งที่เราลงทุนลงไป
ครับ ครับ
นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่รับราชการด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการรับเหมาด้วยนะทำมาหลายอย่างท่านบอกไม่สำเร็จแต่ว่ามาทำที่นี่นี่มีคนช่วยมีมีทีมช่วย
ครับ ครับ
นะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะกับประสบการณ์เชื่อว่า
สุดยอดมากครับ
silver แน่นอน
ใช่ครับเป้าหมายครับเป้าหมาย
พี่อดุลนะ ใช่ค่ะ
จะตามพา คนที่ตามมานะให้มีรายได้คนละห้าหมื่นทุกรหัส
ค่ะโอ้
แล้วก็ สิ้นปีนี้ครับ silver เป็นผมแน่นอนครับ
ชัดเจนนะคะวันนี้ถ้าเป้าหมายชัดเจนอะไรก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมคะนี่คือตัวอย่างของทหารรุ่นพี่ทหารแล้วกันนะคะให้น้องๆได้เป็นตัวอย่างวันนี้ก็มานั่งในในรายการด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ